ในสงครามโลกครั้งที่สอง มีนักล่าแห่งท้องทะเลที่สร้างความหวาดกลัวไปทั่วมหาสมุทรแอตแลนติก มันคือเรือดำน้ำ Type เจ็ด หรือ U-boat สุดยอดอาวุธที่เขย่าขวัญกองเรือสัมพันธมิตรไปทั่วมหาสมุทร พวกมันคือหมาป่าแห่งท้องทะเลที่สร้างหายนะ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า และวันนี้เราจะพาท่านผู้ชม ดำดิ่งลงไปสำรวจเรื่องราวอันน่าทึ่งของพวกมันตั้งแต่จุดเริ่มต้น ไปจนถึงจุดจบที่น่าเศร้า จุดกำเนิดของ Type เจ็ด เรื่องราวของ Type เจ็ด ไม่ได้เริ่มต้นขึ้นในวันที่สงครามโลกครั้งที่สองเริ่มขึ้น แต่ย้อนกลับไปตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเมื่อสนธิสัญญาแวร์ซายได้จำกัดแสนยานุภาพทางทหารของเยอรมนีอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการห้ามครอบครองและพัฒนาเรือดำน้ำ แต่นักออกแบบและวิศวกรชาวเยอรมัน ยังคงดำเนินการศึกษาและพัฒนาเรือดำน้ำอย่างลับๆ ภายใต้โครงการบังหน้าในต่างประเทศ เพื่อหลีกเลี่ยงข้อจำกัดของสนธิสัญญา ความพยายามเหล่านี้ได้นำไปสู่การกำเนิดของ Type เจ็ด ในปี พันเก้าร้อยสามสิบหก มันเป็นเรือดำน้ำขนาดกลางที่ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด มันไม่ได้ใหญ่เทอะทะ เหมือนเรือดำน้ำรุ่นเก่า แต่เน้นความคล่องตัวและความเร็วในการดำน้ำ มันถูกใช้ในภารกิจสำคัญ อย่างการขัดขวางเส้นทางการค้าของฝ่ายสัมพันธมิตร และปิดล้อมอังกฤษ ซึ่งเป็นเกาะให้โดดเดี่ยวจากโลกภายนอก เรือดำน้ำ Type เจ็ด มีขนาดที่สมดุลอย่างน่าทึ่ง ด้วยความยาวประมาณ หกสิบเจ็ด เมตร และระวางขับน้ำประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า ตัน เมื่อลอยลำอยู่บนผิวน้ำ มันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สอง เครื่อง ที่ให้ความเร็วสูงสุดบนผิวน้ำประมาณ สิบเจ็ด นอต แต่เมื่อดำดิ่งสู่ใต้ท้องทะเล มันจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวที่เงียบกว่า และให้ความเร็วใต้น้ำประมาณ แปด นอต สิ่งที่ทำให้ Type เจ็ด โดดเด่นคือ ความสามารถในการดำน้ำได้อย่างรวดเร็วและลึก สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ เมตร ทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยโซน่าในยุคนั้น ภายในเรือจะมีท่อตอร์ปิโด ห้า ท่อ โดยมี สี่ ท่อที่หัวเรือ และ หนึ่ง ท่อที่ท้ายเรือ บรรทุกตอร์ปิโดได้สูงสุดถึง สิบสี่ ลูก พร้อมปืนใหญ่บนดาดฟ้าสำหรับโจมตีเรือสินค้าที่ไม่ติดอาวุธ และปืนต่อสู้อากาศยานสำหรับการป้องกันตัวจากเครื่องบิน โดยมีลูกเรือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาย ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่แบบคับแคบและยากลำบากเป็นเวลาหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือนๆในแต่ละภารกิจ ด้วยข้อมูลที่กล่าวมาทำให้ Type เจ็ด กลายเป็นกระดูกสันหลังของกองเรือ U-boat ของเยอรมนี และถูกผลิตออกมามากกว่า เจ็ดร้อย ลำในช่วงสงคราม จุดพีคของ Type เจ็ด เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเริ่มขึ้นในปี พันเก้ ร้อยสามสิบเก้า เรือดำน้ำ Type เจ็ด ได้แสดงพลังของมันออกมาอย่างดุดัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึงกลางปี หนึ่งเก้าสี่สาม เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของ U-boat พวกมันออกปฏิบัติการร่วมกันเป็นฝูงหมาป่า หรือ Wolf Pack ภายใต้การบัญชาการของจอมพลเรือคาร์ลเดอนิตส์ผู้ซึ่งเป็นผู้บุกเบิก และผู้สนับสนุนหลักในยุทธวิธีเรือดำน้ำ พวกมันจะโจมตีขบวนเรือสินค้าขนาดใหญ่ของฝ่ายสัมพันธมิตร ที่ลำเลียงเสบียงอาหาร เชื้อเพลิง และยุทโธปกรณ์ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก จากอเมริกาไปยังอังกฤษและยุโรป ยุทธวิธีรูเดลทักติก หรือฝูงหมาป่า มีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง โดยเรือ U-boat ลำใดลำหนึ่งที่ตรวจพบขบวนเรือจะรายงานตำแหน่งไปยังฐานทัพ จากนั้นเรือ U-boat ลำอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เคียง จะถูกเรียกมารวมตัวกันเพื่อเข้าโจมตีพร้อมกันจากหลายทิศทาง พวกมันมักจะโจมตีในเวลากลางคืน เพื่ออาศัยความมืดในการพรางตัว จนกลายเป็นฝันร้ายของกะลาสีเรือฝ่ายสัมพันธมิตร การโจมตีของฝูงหมาป่า สร้างความหายนะอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เรือสินค้าและเรือบรรทุกน้ำมันหลายร้อยลำ ถูกจมลงสู่ก้นมหาสมุทร ในปี พันเก้าร้อยสี่สิบสอง เรือ U-boat สามารถจมเรือของฝ่ายสัมพันธมิตรได้เฉลี่ย หนึ่งร้อย ลำต่อเดือน การสูญเสียในแต่ละเดือนสูงเกินกว่าที่ฝ่ายสัมพันธมิตรจะรับได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนพฤศจิกายนปี พันเก้าร้อยสี่สิบสอง ที่เรือ U-boat สามารถจมเรือได้กว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลำ รวมระวางขับน้ำกว่า เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ตัน ทำให้ชาวอังกฤษต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลนอาหารและเชื้อเพลิงอย่างรุนแรง พลังงานไฟฟ้าถูกจำกัด และถนนหนทางดูเงียบเหงา ความหวังของฝ่ายสัมพันธมิตรดูเหมือนจะริบหรี่ลงทุกที เพราะการลำเลียงเสบียงอันจำเป็นถูกขัดขวางอย่างรุนแรงทำให้ U-boat เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางทหารของเยอรมนีที่น่าสะพรึงกลัวณช่วงเวลานั้น จุดเปลี่ยนของ Type เจ็ด ชัยชนะของ U-boat ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป เมื่อภัยคุกคามรุนแรงขึ้น ฝ่ายสัมพันธมิตรก็เรียนรู้ที่จะปรับตัว และพัฒนามาตรการตอบโต้ที่เหนือกว่า พวกเขาเข้าใจดีว่า หากการลำเลียงเสบียงถูกตัดขาด พวกเขาจะแพ้สงครามครั้งนี้อย่างแน่นอน จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดจากการนำเทคโนโลยีและยุทธวิธีใหม่ๆ มาใช้พร้อมกัน ทั้งเรดาร์และโซนาร์ที่ก้าวหน้าขึ้น อย่าง Type สองเจ็ดหนึ่ง ช่วยให้เรือคุ้มกัน สามารถตรวจจับและติดตาม U-boat ได้แม่นยำและไกลขึ้น นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระเบิดน้ำลึก และอาวุธต่อต้านเรือดำน้ำที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น อย่าง Hedgehog ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้รวดเร็วและแม่นยำกว่าเดิม ขณะเดียวกัน ฝ่ายสัมพันธมิตรก็เพิ่มจำนวน และเสริมความแข็งแกร่งให้การคุ้มครองขบวนเรือ โดยจัดขบวนเรือคุ้มกันขนาดใหญ่ ที่ทำงานประสานกันอย่างมีระบบ และที่สำคัญคือ การนำเครื่องบินอย่าง บี ยี่สิบสี่ Liberator ที่ติดตั้งเรดาร์ เอ เอส วี มาใช้ในภารกิจครั้งนี้ ทำให้ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ในมหาสมุทรแอตแลนติก ปิดช่องว่างที่ U-boat เคยใช้หลบหนี และชาร์จแบตเตอรี่บนผิวน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเปลี่ยนที่ชัดเจนที่สุด คือเดือนพฤษภาคม ปี พันเก้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นเดือนที่กองทัพเรือเยอรมัน ต้องเสียเรือ U-boat ไปถึง สี่สิบสาม ลำ หรือ หนึ่ง ใน สี่ ของจำนวน U-boat ที่ออกปฏิบัติการในขณะนั้น นี่เป็นความสูญเสียที่ไม่อาจยอมรับได้ ทำให้จอมพลเรือคาร์ลเดอนิตส์ต้องสั่งถอนกำลัง U-boat ออกจากมหาสมุทรชั่วคราว ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพราะตอนนี้นักล่าได้กลายเป็นผู้ถูกล่าเสียเอง จุดจบของ Type เจ็ด เมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรได้เปรียบทั้งทางเทคโนโลยีและยุทธวิธีอย่างชัดเจน ความเหนือกว่าของ U-boat ก็สิ้นสุดลงอย่างถาวร ทำให้ U-boat หลายร้อยลำ ถูกจมพร้อมกับลูกเรือจำนวนมาก ลูกเรือ U-boat ต้องเผชิญกับอัตราการเสียชีวิตที่สูงที่สุดในบรรดากองทัพเยอรมันทั้งหมด โดยมีผู้รอดชีวิตจากภารกิจเพียงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น หมายความว่า สาม ใน สี่ ของกะลาสีเรือ U-boat ต้องเสียชีวิต นี่คือสถิติที่สะท้อนถึงความอันตราย และความยากลำบากในการปฏิบัติหน้าที่ใต้ท้องทะเลในช่วงท้ายของสงคราม เมื่อเยอรมนีใกล้จะพ่ายแพ้ U-boat ที่เหลือบางลำก็ถูกสั่งให้จมตัวเองหรือ scuttle เพื่อไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของฝ่ายสัมพันธมิตร ในขณะที่บางลำพยายามแล่นหลบหนีไปยังประเทศที่เป็นกลาง แต่ก็มักจะถูกจับกลุ่มหรือถูกจมลงในที่สุด ในจำนวนเรือ Type เจ็ด ที่ถูกสร้างขึ้นกว่า เจ็ดร้อย ลำ มีเพียงไม่กี่สิบลำเท่านั้นที่รอดชีวิตมาจนสิ้นสุดสงคราม ทำให้ Type เจ็ด ที่เคยสร้างความหวาดกลัวไปทั่วมหาสมุทรกลายเป็นเพียงซากเรืออับปางที่กระจัดกระจายอยู่ใต้ท้องทะเล บทสรุปของ Type เจ็ด เรือดำน้ำ Type เจ็ด คือบทเรียนอันสำคัญและล้ำค่าในประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สอง พวกมันแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถอันน่าทึ่งของมนุษย์ และการพัฒนากลยุทธ์ทางทหารที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในช่วงสงคราม แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วพวกมันจะพ่ายแพ้ แต่ U-boat ได้ทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่ไว้ในประวัติศาสตร์กองทัพเรือ และมีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนาเรือดำน้ำในยุคต่อมา U-boat ยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่เตือนใจถึงความโหดร้ายของสงคราม ทุกวันนี้ซากเรือดำน้ำ Type เจ็ด หลายลำ ยังคงนอนสงบนิ่งอยู่ใต้ท้องทะเล เป็นเหมือนหลุมฝังศพใต้ทะเลและพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่บอกเล่าเรื่องราวของหมาป่าแห่งท้องทะเลเหล่านี้ ที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างความหวาดกลัวไปทั่วมหาสมุทรนั่นเองครับ หากถูกใจเนื้อหานี้ของพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดไป ทางเราก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากทุกท่านอยากฟังเรื่องราวของเครื่องจักรสงคราม ไม่ว่าจะเป็นรถถัง เรือรบ หรือเครื่องบินรบลำใด ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะครับ แล้วพวกเราจะหยิบมาเล่าให้ฟังในอนาคตครับ สำหรับวันนี้พวกเราทีมงาน Stargazer Story ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ